อืม นี่ก็เที่ยวแบบ New Normal นะคะ Open Air ค่ะ เด็กๆร้อนกันไหมย้ายออกมานั่งข้างนอกกันค่ะ เห็นไหมเย็นสบาย เออ สวยลูกสดเย็นด้วยลูก
สวยมากเลยค่ะ
ยายไหมระวังหน่อยนะคะอู้แต่เค้กยายไหมสวยจังเลย อันนี้อะไรเอ่ย
มีปลาด้วย
อ่ามีปลาด้วยเนี่ย ตรงนี้แม่ว่าเย็นสบายลูก ของพี่ไม้ก็น่ากิน ไม้สั่งอะไร อ่าเชิญเลยค่ะ ของไม้น่ากินจังเลยไม้อะไรอะลูก
นี่เป็นเค้กสายลุง
ของยายไหมก็น่า โอ้เค้กใส่ลุง
แล้วก็มีโพนี่
rainbow ใช่ไหมคะ Rainbow Pony
รู้แล้วก็หลีกไป ฉันจะซีลกับเจ้าโจรเอง
ของแม่อะไรเอ่ย
อันนี้ของใครคะ
นิวยอร์กชีสเค้กของคุณแม่ค่ะ
โอ้ขอกินหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องให้เจ้าของว่าชิมก่อน
มาน้องใหม่
ของแม่เป็น
มะพร้าว
อ่ามะพร้าวพี่เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่อร่อยมาก คนสั่งกินเยอะมากเค้กมะพร้าว
หัวนอนได้แล้ว
แล้วก็อันนี้ Black Passion นะคะ
งั้นเราขอให้กินก่อนแม่แม่
อืม ค่ะ
ขอ
เอาเลยค่ะเอาเลย
ตอนกับส้ม
ค่ะช้อนผักส้ม อ่าไหนดูของน้องใหม่สิคะ
นี่